แบงค์จะกลัววัวนะครับ
พัทยาในมือ แลนมากกับแลนที่ละทักเดียว
แบงค์กลัวมากเลยครับ วัวครับ
เออ สวัสดีครับมาพบกับพวกเรานะครับช่องพลายแบงค์ มันนี้แบงค์จะออกจากบ้านนะมันนี้ครับนอกบ้านไปหาพี่บงเงินสักหน่อยครับวันนี้ ขอดูจะเป็นยังไงนะครับ ดูจะ <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับมาติดตามชมนะครับ ออกนอกบ้านนะวันนี้เป็นวันแรกเลยครับพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มาอยู่นี่ เดี๋ยวไปเที่ยวป่าหน่อยสักหน่อยนะครับวันหนึ่ง แต่อุปสรรคมีเยอะนะครับข้างทางเยอะแยะเลย ไป ย่านบ่ง่วน มันนี่คืออยู่ใกล้กันมันนี่ อยู่ใกล้ ย่านแห้ง ย่านแห้งยังมา ของงัวกับโต๊ะไฟโต๊ะมันเด้อ แต่สมัยนี้มันเป็นยังเนาะมันมามาไกลเป็นยังเนาะ ก็จะออกเดินทางนะพี่น้องกินน้ำก่อน กินน้ำให้อิ่มๆก่อนอาบน้ำเย็นๆก่อน ตามรักแบ่งไม่เคยอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ยมีหมูหลาย วันนี้เราจะออกเดินทาง ย่างออกกำลังกายในพี่น้องเอ้ยสิหอดเดือนหนึงแล้วพระท่านย่างออกกำลังกายจะเทือเลย คุณ โอ้ย บุญแต่เนาะ เข้ากันก็ได้ โอ้
อาบน้ำก่อนนะครับ อาบน้ำให้เย็นๆก่อนนะครับ ก่อนจะเดินออกไปครับผม
โอ้ยหมอนี่แม่ยืนอยู่นั่นกับตะโยกเนาะโอ้ โอ้ย เหยียบมันยังนี่ ลุง ลุงมา ลุง ลุงมา ติดเต็มคู่มาหา ได้พี่ ได้อยู่ครับ
โอเคนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เดินทางนะครับ ไปหาพี่บัวเงินนะครับ แวะข้างทางนะครับ
ก็มีอาการออกเสียวๆในเรื่องมือนี้พี่น้องเสียวๆผู้ยาน
แบงค์จะกลัววัวนะครับ แบงค์กลัวมากเลยครับ วัวครับ
ปล่อย เออ ยานเนี่ยยานคักแต่หัวนี่เออ
ดูนะครับ สังเกตแบงค์ดีดูดีนะครับ
ยานยังกระโดดเขากินหยาพ่อเขาเห็นบ่นั่นเห็นงัวบ่นั่น
แบงค์จะเดินตัวแข็งๆนะครับผม กลัววัวนะครับ
ยานแห้งเลยยานคักยานแน่แท้ เย้ เออ
กลัวมากนะครับ แบงค์ครับ
ญาตินี่ญาติแล้วญาติยังกระกระโดดเดี๋ยวมั่ว เออ โอ้ย
แบงก์ก็ผ่านอุปสรรคมาได้แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกข้างหน้านะครับ รอชมกันนะครับ ต้องจอดกินหญ้าก่อนนะครับ จอดกินหญ้า ข้างทางนะครับ
สามสิบนาทีแล้วกูว่านี่ กินบ่แม่กับคิดอารมณ์นั่นจุงบน บน กินเป็นบ่ เออ บาตา ไปปล่อย ปล่อยเลี้ยงก่อนจะเข้า
ก็จะมาถึงพี่บัวเงินแล้วนะครับ
ไหนเยอะหยาเขา ไหนปะ มาตี ย่างมาตี ฮะ
มาเห็นพี่บัวเงินแล้วนะครับผม
เออจบกันลูกไปอย่ากินเด้อยานั่น กินก็กินกระจกก็กินกระจกเอา จบกัน อยู่นั่นแหละ บนสูงบนหอมอ่ะ โอ้มันคือกิน ไม่หน่อยก็ได้กินนะ อืม นี่ โอ้ยโอ้ยน้ำปักขาโอ้ยเด็กเมืองกันทีแหละ บ้านนอกอีนี่วะคือบุญ หอบ ยาถอดงัวยังสิแลนงัวอีกโอ้ตายตายตายเห็นงัวไปไหนเลย เออนั่น
กินไผ่นะครับ ต้องให้พี่บัวเงินพากินนะครับ ถึงจะกินนะครับ ไม่งั้นไม่รู้กินนะครับ
เออพัด พัดง่านั่นเออ ง่านั่นใส่เป็นประโยชน์ลูก อย่าเอาไว้เฮ็ดอย่างอื่นให้กินหญ้า เออกินเป็นเหรอตัวนี้ มันเกลือใส่ไก่อย่างนี้งามๆเลยที่บุกิน เมื่อกี้กินนี่อยู่ เมื่อกี้กินอยู่นี่นะ บนสูงบน สูงบน หอบ ไปไป ไปพุ่นวะว่าจะไปลืม
โอ้ยหดง่าย
ไปทางไหนสัน
กินแค่นี้ว่ะ ไปเรื่อยๆเถอะ
จกกันมาทันอีมันระเวงกันมันอยาก
สองหนุ่มมาแล้วครับ
ปะปะปะ
เอาแต่ทีดี เกาะง่าเกาะแทงรอกัดผักมุนเมิดกัดกินแต่งอกกินแต่งา
เด็ก
กินไผ่นะครับ
เด็กหน่อยกินลำบ่ไปพี่ดิ
ไผ่กำลังสวยๆนะครับ
หมุนข้างมันจะ
ไหน ที่งานนี่หลายหลายได้โหมาปลูกอยู่สวน
โอเคครับผมก็จะพา หนุ่มๆสองตัว กินหญ้าแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพายแบงค์นะครับ
สวัสดีครับผม